ดราม่าเดือด ละคร เกมรักปาฏิหาริย์ควรฉายต่อหรือตัดจบ มุมมองของชาวเน็ต ละคร เกมรักปาฏิหาริย์นำแสดงโดยมินพีชญาและแซมยุรนันท์ที่กำลังออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดกำลังเผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังจากที่ทั้งสองถูกโยงเข้ากับคดี ดิไอคอน คดีฉ้อโกงขนาดใหญ่ที่มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก ประเด็นที่หนึ่ง ละคร เกมรักปาฏิหาริย์ควรฉายต่อหรือตัดจบ ประเด็นนี้จุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในสังคมออนไลน์โดยชาวเน็ตส่วนหนึ่งเห็นว่าควรฉายต่อเนื่องจากละครถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้วและควรแยกแยะระหว่างละครกับความจริง ส่วนอีกฝ่ายเรียกร้องให้ยุติการออกอากาศเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ควรแยกละครกับเหตุการณ์การกระทำแห่งความจริงนะประชาชนน่าจะแยกแยะได้นะผมว่าชาวเน็ตบางคนแสดงความเห็น อยากให้ฉายต่อให้จบนะละครกำลังสนุกกลั้นใจฉายต่อให้จบเธอดูที่เนื้อเรื่องไม่ได้บอสมินบอสแซมเป็นหลักค่ะชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งแสดงความเห็น ประเด็นที่สองมุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับการตัดสินใจของช่องวัน สามสิบเอ็ด ชาวเน็ตหลายคนมองว่าช่องวันสามสิบเอ็ดควรออกมา take action อย่างจริงจังเนื่องจากมีผู้ต้องหาในคดี ดิไอคอน ถึงสองคนโดยอ้างถึงมาตรฐานของสื่อต่างชาติที่มักจะระงับการออกอากาศหากมีดาราที่มีคดีอื้อฉาว นี่ว่าช่องวันสามสิบเอ็ดออกมา take action หน่อยดีไหมมีผู้ต้องหาในคดีดิไอคอนกรุ๊ปถึงสองคนเลยนะทั้งมินพีชญาแซมยุรนันท์ถ้าเป็นเกาหลีหรือประเทศอื่นเขาระงับการ on air ไปแล้ว สื่อไทยควรเด็ดขาดกับดาราศิลปินที่มีคดีอื้อฉาวอย่างจริงจังสักทีชาวเน็ตแสดงความเห็น ถ้าช่องวันไม่ระงับออกอากาศคือต้องโดนทัวร์ลงหนักแน่ๆเชื่อสิชาวเน็ตแสดงความเห็น ประเด็นอื่นๆมีชาวเน็ตเสนอทางออกโดยการตัดนักแสดงที่มีปัญหาออกจากละครและปรับบทให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ชาวเน็ตบางคนมองว่าการฉายต่อจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของช่องและเหยียบย่ำความรู้สึกของผู้เสียหาย มุมมองของชาวเน็ตบางคนคือการตัดสินใจของช่องวันสามสิบเอ็ดจะเป็นบรรทัดฐานให้วงการบันเทิงไทยมีจิตสำนึกต่อสังคมมากขึ้น สรุป ละคร เกมรักปาฏิหาริย์กำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่จากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตที่เรียกร้องให้ยุติการออกอากาศการตัดสินใจของช่องวันสามสิบเอ็ดจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของช่องความรู้สึกของผู้เสียหายและบรรทัดฐานของวงการบันเทิงไทย